ประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครั้งที่หนึ่งของจังหวัด angthong ค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการและอนุกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสดำเนินงานโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด angthong ให้เฝ้าระมัดระวังการละเมิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ด้วยในวันที่ สิบห้า และ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาตามลำดับ ซึ่งเป็นสองในสี่วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั่วประเทศตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฉบับที่สอง ที่ห้ามมิให้ผู้อื่นใดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา และวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ยกเว้นเฉพาะการขายในโรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม ซึ่งทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด angthong ได้ให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบออกตรวจร้านค้า และประสานงานกับตำรวจภูธรจังหวัด angthong เพื่อสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีได้ออกตรวจสอบตามร้านค้านั้น ผลการตรวจสอบพบว่าร้านค้าทั้งหมดปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดไว้ จำนวนร้านค้าสถานประกอบการในจังหวัด angthong มีทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบหก ร้าน ไม่พบการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาทั้ง เก้าร้อยสี่สิบหก ร้านเลย
การจัดสถานที่ราชการและสวนสาธารณะที่อยู่ในกำกับดูแลปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรค ได้เชิญองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับจังหวัด ซึ่งในส่วนของจังหวัด angthong ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด angthong เทศบาลเมือง angthong เทศบาลตำบลบางจัก และส่วนองค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า ในฐานะประธานชมรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด angthong เข้าร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการจัดสถานที่ราชการและสวนสาธารณะ ที่อยู่ในกำกับดูแลปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อให้หน่วยงานราชการได้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน ข้าราชการและเจ้าหน้าที่มีสุขภาพที่ดี ซึ่งตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ สวนสาธารณะ และมาตรา สามสิบเอ็ด ที่ห้ามมิให้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการ สวนสาธารณะ ดังนั้นเพื่อเป็นการขยายการดำเนินงานดังกล่าวไปสู่ส่วนราชการอื่นๆ ภายในจังหวัด angthong จึงเสนอที่ประชุมเพื่อพิจารณากำหนดเป้าหมาย และแนวทางการจัดสถานที่ราชการและสวนสาธารณะ ให้ปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่อไป